สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราอีกเช่นเคย ที่นี่ BannSaendeeGarden จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก่อนไปทำงานขณะนี้เวลาสองโมงเศษๆแล้วค่ะ วันนี้เข้างานสามโมงครึ่งนะคะเก้าโมงครึ่งนั่นเอง ว่าจะมาทำค้างให้กับ อ่าต้น ถั่วพูนะคะ ถั่วพูนี้อยู่ใต้แปลงนี้นะคะ ในเนี้ยมีแปลงถั่วพูมะเขือมะเขือนะคะ แล้วก็ กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ทุกคนแล้วก็มีหอมแดงนิดหน่อยนะคะ เนี่ยในเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทำกัน พามาดูถั่วพูก่อนเลยทุกคน เป็นถั่วพูที่เราเพาะจากเมล็ดนะคะ แล้วก็เอามาเพาะเอามายอนไว้นะคะ ทุกคน เอามาแบ่งปลูกไว้ในแปลงนี้นะคะ นี่เลยผักแปลงเล็กๆที่มีหลายอย่างของเรา นี่แปลงถั่วพูนะคะ ทุกคนเอาปักหลักไว้ตรงนี้ คือน้องเขาก็ เริ่มมีเถาเลื้อยแล้วนะคะ นี่ เถาเลื้อยขึ้นขึ้นหลักได้แล้วนี่นี่ นี่ ก็เดี๋ยวจะมาทำหลักให้น้องค่ะ แต่ละต้นคือเลื้อยออกได้หมดแล้วนะคะ ที่ที่ปักไม้ไว้นะคะ ทุกคนนี่เลย มาทำค้างกันค่ะ เราก็ไปสั่งไม้มานะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเอาไม้ไผ่ก่อนนะ ไม้ไผ่อยู่นู่นเลย รอบนี้สั่งไม้มาสามสิบมัดนะคะ มัดละสามสิบห้าบาท ตกลำละสามบาทห้าสิบนะคะทุกคน ไม้ใกล้บ้าน เพื่อที่จะเอามาทำค้างต่างๆ สั่งไม้ขนาดสองเมตรครึ่งนะคะ สองเมตรห้าสิบเซน เราสั่งมานะคะ เราจะใช้ cable tie มัด ใช้ cable tie ยึดแล้วก็มัด คงจะต้องเอา อันนี้ออกก่อน ดีไหมนะ ดีแหละเขาก็จะได้ ให้เราเอาอันนี้ออกก่อน ต้องรื้ออันนี้ออกก่อน เพื่อที่จะ ทำค้างขึ้น โอเค นี่ก็จะเป็นหลักเปล่าของเขานะคะ ก็จะ ก็จะทำการ ขึง ไม้เอาไม้มากั้นนะคะเพื่อให้เห็นว่า เราจะทำค้างแบบไหน สำหรับค้างถั่วพู ก็จะไม่ยากเพราะว่าด้านบนเรา ทำอันนี้ไว้แล้วเนาะ แล้วเสียบลงไป จะปลูกประมาณสิบสามต้นนะคะ ก็ใช้สิบสามหลัก สูงเลย เราไม่ตัดนะคะเพราะทุกคนเพราะว่าเผื่อเขาแบบใช้ประโยชน์กับไม้ได้ ก็จะปล่อยให้เขาเลื้อยแบบนี้แหละ ปล่อยให้สูงแบบนี้แหละ เผื่อได้ใช้ประโยชน์กับไม้ในคราวต่อไป ถ้าเราตัด ถ้าเราตัดออก อืม เผื่ออนาคตเราได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราจะได้มีไม้ใช้ เราก็จะเสียบลงไปแบบนี้เลย แล้วก็มัด ค้างเขาให้หันกลับมา เลื้อยกับอันนี้แทนเนาะ หนึ่งมัดก็มีสิบต้นนะคะ หนึ่งมัดสิบ สิบอัน อันพอดีเลย สิบอันแต่ว่ามีสิบสามต้นต้นบางอันก็เป็นแบบคู่สองต้นนะคะ เพราะว่าต้นเขาติดกันเราก็ไม่ได้แยกเนาะ นี่เลย ตัดไม่ออกอันนั้นมันเดี๋ยวเอา ไม่ออก ไปไหนแล้ว cable tie ของเรา นี่ ใช้ประโยชน์ cable tie เข้าสามโมงครึ่งมีเวลาเยอะ แม่ก็ถามนะคะทุกคนว่าเข้ากี่โมงนะคะกลัวเราไปไม่ทันเวลา วันนี้หนึ่งอาทิตย์นี้สามโมงครึ่งนะคะ ก็ยังพอมีเวลาทำสวนนะ ได้ทำได้ทั้งสองอันนั่นแหละว่าจะเอาไปรักษาจริงแล้วก็เขาขอมาแน่ จะเป็นหมอหรือจะเป็นพยาบาลเขาบ่เกี่ยงหรอกว่าจะไปโรงพยาบาลบึงจริง เออ มันใช้ได้เบิดแหละเพราะว่าเราลาแล้วไง แล้วเขาก็มีใบนัดเขาแนบใบรับรองแพทย์เขาแนบใบนัดให้เขาแล้วเขารับรู้แล้วตั้งแต่แรกแล้ว บ่ได้ เขาบ่ได้จำกัดจำกี้อะไรหรอกเพราะมันมันมัน เขาก็เข้าใจแล้วไงเขาเห็นเหตุการณ์แล้ว ภาคแล้วเป็นยังไง ใช้สองมัดพอดีนะคะทุกคนนี่ ก็ขัดกันไปขัดกันมาเพื่อ จะได้ประหยัด ประหยัด เชือกปอฟางของเราเนาะ <laughs> ก็ขัดกันไปมา อืม แบบนี้ได้ ทำแบบล้ำเส้นให้เขาแบบมีพื้นที่เลื้อยนะคะ แบบเนี้ยก็โอเคแล้ว เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าค้างนี้สามารถใช้ต่อเนื่องได้ระยะยาวเพราะว่า ถ้า ถ้าถั่วพูเขาตายแล้วค้างวายแล้วก็ก็ ปลูกอย่างอื่นที่เป็นค้างเลื้อยได้นะคะทุกคนก็ง่ายสะดวกดี เสร็จแล้วค่ะนี่ ก็จะจับเถานะคะทุกคน จับเถาเลื้อยขึ้นค้างเป็นอันเสร็จพิธี นี่ก็จะมัดเถามัดเครือรั้งค้างไว้นิดหน่อยก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ทีนี้เขาก็เลื้อยเองของเขาได้แล้วยิ่งเขามีค้างให้เขาเลื้อยไวเขาก็โตไว เขาก็จะได้มีทิศทางของเขานะคะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการทำค้างของเราวันนี้นะคะ รอดูผักน้องผักเขาเติบโตต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ